Hi guys, welcome back to my channel Thai Food Life in the U S A สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ติ๋มจะชวนน้องๆและเพื่อนๆมาทำลาบตับหวานกันค่ะ ซึ่งเป็นการทำที่ง่ายมาก มาค่ะเรามาดูกันค่ะว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ เราจะมาล้างตับน้ำแรกด้วยวินิกด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะน้องๆ เห็นไหมคะนี่น้ำแรกนะคะที่เราล้างกับน้ำส้มสายชูค่ะ เดี๋ยวรินออก นี่ล้างน้ำแรกนะคะปะน้ำที่สองเราจะใช้เกลือนะคะ ล้างน้ำที่สองน้ำที่สองกับเกลือนะคะ ล้างครั้งที่สามเราจะใช้เบกกิ้งโซดานะคะ เห็นไหมคะ สีแตกต่างกันมากค่ะ เลือดจะหายไปแล้ว ล้างไปประมาณสัก หนึ่งนาทีนะคะไป มาค่ะ ล้างครั้งที่สี่เราจะใช้แป้งมันนะคะ ใช้แป้งมันล้าง แค่นี้พอแล้วค่ะ สี่ครั้ง หลังจาก ล้างด้วย ครั้งที่สี่ด้วยแป้งมันก็ เลือดก็ออกเยอะนะคะน้องๆ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุด น้องๆใช้นมนะคะ ใช้นมสดแล้วก็ คนๆๆๆแล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้สักพักหนึ่งสิบหรือสิบห้านาที อันนั้นจะดีมากค่ะ แต่อันนี้ เราไม่มีนมนะคะ เราก็เลยทำแค่สี่ขั้นตอนล้างแค่สี่ครั้งก็พอค่ะ ก็มะนาวนะคะ ข้าวคั่วตำเองก็จะอย่างนี้หน่อยนะคะ ข้าวคั่วถ้าใครชอบตำแหลกๆก็ทำนะคะ แต่พี่ติ๋มชอบแบบนี้ มันอร่อยดี มันกรอบๆกรอบๆดีค่ะ Watch me. ตอนนี้อากาศกำลังเปลี่ยน เป็นหวัดคัดจมูกบ่อย เพื่อนๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาใส่พริก ใส่นี่ก่อน ผักเยอะ สวัสดีค่ะ Hi guys, welcome back to my channel Thai Food Life in the U S A. Today I'm going to show you how to make a larb. Today I'm using a pork liver to making a larb today. สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ติ๋มจะชวนน้องๆมาทำลาบตับหวานกันค่ะ ซึ่งตับหวานนี้เราได้มาจากร้านเกาหลีนะคะ ซึ่งก็ขับรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เลยได้มาก็เลยอยากจะมาลองทำดูค่ะ น่าอร่อยมาก มาค่ะน้องๆไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของเรา ข้าวเหนียวมีนะคะนี่ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ ว่าเป็นไงรสชาติเรา อืม อร่อยเหมือนในรีสอร์ทเลยค่ะ เดี๋ยวขอล้างผักอีกหน่อยนะคะ สะระแหน่ที่ปลูกไว้ตายหมด นี่เลยไปซื้อ ลงทุนซื้อมาเป็นต้นเลยนะคะน้องๆ ต้นหนึ่งก็สามเหรียญเก้าสิบเก้า เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ ต้นแค่นี้สามเหรียญเก้าสิบเก้า เราอยากใส่ในตับของเรามากก็เลยยอมซื้อมาเพื่อความอร่อยของเราเอง ถามว่าอร่อยไหมบอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก ตับหวานงวดนี้อร่อยมากๆค่ะน้องๆค่ะ ป่ะเสร็จแล้วค่ะ อุ้ย ผักเยอะไป เป็นไงคะ ลาบตับหวานอร่อยไหมคะ It's all done guys, ready to serve.